กราบสวัสดีครับ มาพบกับช่างหนุ่มอีกแล้วครับ มาดูเขาซ่อมเครนครับ สูงนะครับ เดินมาจากโน่นเครนไถมาเรื่อยๆครับ เสียวนะครับ แต่ก็มีสาย safety อยู่ครับ มันไม่รู้มันเป็นไรบกล้านะคอยเบิ่งติเจ
นะ
พุ่น
เนี่ย
ก็ไปโดดๆอยู่ <laughs> อยู่เคนพุ่น
ไหน
โอ้
ไอเคน
เขาซ่อมเครนบ่มันเป็นหยังวะ
กับข้าวแลงเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันอยู่นี่นี่ กับข้าวหลายอย่าง ซื้อดอกกระเจียวมาต้มนำ มีหมกปลาแดกพร้อม ปลานิลตัวบักใหญ่เลย กับข้าวซื้อมา มายายมามามากินข้าว
ดูครับ ดูตึกสูงนะครับ
กับข้าวแลงเด้อมื้อนี้เด้อ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันอยู่นี่นี่ กับข้าวหลาย
แต่ไม่สูงเท่าเครนตัวนี้ครับ
ใครที่เป็นคนใช้เงินเก่งมา
เขาซ่อมอะไรไม่รู้
นี่ค่ะ ลูกนี้เป็น
ไอเคนญี่ปุ่นเหรอ
แมน
ไปซีเมนต์ อันตรงไหน
บ่ได้ส่งครับ สิลง YouTube ดู เออ ดูครับ ตึกสูงนะ ไม่ใช่ว่าไม่สูงนะ สามสิบ สามสิบกว่าชั้นนู่นแหละ ตึกลุมพินีครับ มาเปรียบเทียบกับเครนตัวนี้ครับนี่ เครนตัวนี้สูงกว่าครับ แต่ก็ซ่อมอะไรไม่รู้ครับ ซ่อมอยู่ เสียวจัดเลยลูกพี่มึงที่ เว้นบ่คนฮะ เว้นที่คนน่ะ อ่า ก็ มีเครนสองตัว นี่ไงครับ เขาเดินลงมาแล้วครับตอนนี้ สูงเสียดฟ้านะครับ กว่าจะถึงครับ
จักรวาลแล้ว
โน่
โอ้ยเจ๋ ซื้อมามาแล้วลืมเลยว่ะ
เดี๋ยวแล้ว
อืม เหลือแล้วเละตุ้มเปะแล้ว
ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับ เพื่อนๆ